อ่าคลิปที่ห้าใช่ปะ ไม่แน่ใจว่า rerun หรือว่าถ่ายเป็น insert อ่ะมันเป็นรูปรถอะ
ไม่มีคนดู
อืม มันเพิ่งขึ้น หนูไปดูเอง มันขึ้นมาแล้วว่า คุณกล้าไรเดอร์
เอานะ
แค่หกสิบคนโอเค
เฮ้ย มันมีเสียงมาเลย
อ๋อ นี่มันบ้าเลยนิทรรศการเนี่ย
ไม่เดี๋ยวก็ spoil อย่างนี้ได้
หนูเกื้อขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ my god
ไม่ใช่ แหลกเยอะเลย
เฮ้ย
ยังไม่เลิกจ้ะ
แล้วนี่มันมุมอะไรอ่ะ
ถ่ายอยู่
มุมข้างรักชัด หนูก็ลงทุนตัดต่อเราขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นไป อย่าเพิ่งจูบกันอย่าเพิ่งจูบกันทำไม
ปอยเหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้ติดติดติดอุปกรณ์ได้แค่นั้น
ได้ได้ครับได้ครับเอาละครับติดอุปกรณ์
อุ้ย อุ้ย คนดูร้อยห้าสิบแล้ว
อย่าพึ่ง ทำไมอ่ะใจเย็น ได้แล้วครับได้แล้วครับไป
ระวัง
ชอบใช้อารมณ์เล่นเนี่ยเราเนี่ย ใจเย็นกันสิ
พวกเธออ่ะ
เอ้ย spoil
อุ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรบ้าง
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้อันนี้ไม่
ไม่ได้ ฉันไลฟ์อยู่ ฉันไลฟ์อยู่สิพึก
วิแล้วสีเดิมพี่เดิมมาพอดี พี่เดิมมาพอดีเมื่อกี้
สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่ในกองนิ่ง
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
อันนี้เสียงใครนะ ให้ดูใกล้ๆ อันนี้ใคร
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
แล้ว
ให้ดูแค่นี้
แล้วฉันมอง
เห็นอันนี้จริง
แม่แกล้งหนู
มีพี่คิวติดเข้าไปในนั้นด้วยนะ
เฮ้ย เขาเห็นพึกด้วยอ่ะ เขาเห็นแวบหนึ่งเขาบอก
เห็นเห็น
เห็นเห็นจริงๆแป๊บหนึ่ง
เห็นจริง
มีคนดูไลฟ์แบบ real time อยู่
เพื่อต้องไปเปลี่ยนหน้าไปเปลี่ยนผม
คนเดียวต้องเปลี่ยนชุดตอนเห็นพี่สิ
ยังไม่ไม่เห็นนะเธอส่งเสียงหน่อยเธอคือใคร
สวัสดีเราเอง
ใครอ่ะ
หนูเกื้อเองครับ
หนูเกื้อหนูก็เขาขอสัมภาษณ์
สวัสดีหนูเกื้อเองครับ ไปแล้ว
เอาบอกก่อนแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยคนดูเยอะอยู่นะ
มันสวยงามมาก ปกติคนดูเท่าไหร่
ปกติคนดูตอนห้าสิบหกสิบอันนี้คือร้อยเก้าสองงง
ทำไมไปไปบอกต่อกันแน่เลยอ่ะ นัด
Thank you you are everyone for working hard ได้กินทุกคนจุบกัน แต่งงานกับฉันเถอะใครล่ะ พึ่งพันนิดหรอ Baby Nut พี่ออฟจูจูคามันอ่อนโยนเลยสบายแซ่ เธอตอนนี้มีคนดูชั้นสองร้อยกว่าคนแล้วนะ อุ้ย เขาจะเห็นเซตไหม
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
ไม่เห็น ไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ยเขาทำอะไรกันก็ไม่รู้ เขาทำอะไรกันออปชั่น อุ้ยฟิลเตอร์
ก็สนุกมากครับผม
ฉันต้องเดินทะแยงทะแยงอ่ะ
จริงนางคือตัวติดกันมากอาถามหลังกล้องเป็นยังไงหลังกล้องเป็นยังไงหลังกล้องวันนี้เป็นยังไงสามสองอ่ะ
อะไรนะ หลังก็คือตื่นเต้น สามสอง
ตื่นเต้น
ทีมงานทั้งหมด
คือนางก็เล่นกันตลอดอะเนาะ
อ่า
ทุกคนอย่าดราม่านะว่าเรามีการตรวจ โควิดแล้วเรียบร้อยครับ
โควิด test เรียบร้อย นี่ทุกคน คนที่เต้นเต้นวันนั้นน่ะคือคนนี้คน คนที่เต้นวันนั้น
โทษที รถต้องถ่ายรถต้องถ่ายต้องถ่ายรถ
ที่เต้นอยู่ในทวิตอ่ะคือคนนี้เลย
ใช่
เออเต็มทวิตเตอร์เลย
อ่าเคลียร์ทางแจ็ค
คุณก็รับบทเป็นเมียหลวงหรือเมียน้อยคะ เป็นเมียอะไร เป็นเมียอะไร
อันนี้จะหนึ่งทับยี่สิบสี่ค่ะ
ใครอยากดู
ตอนนี้ อี พี หนึ่งเราน่าจะหมดแล้วปะ
ก็ ถ้าจะถ่ายสองซีนนี้ก็หมด
จริงๆไม่หนัก ไม่หนักเลยครับ รอบแรกไม่หนัก
เสียงใครนะ
แต่รอบอีกรอบต่อไปเริ่ม
ไม่ฉันถ่ายฉันคนเดียว เอ็นดูอ่ะมันเป็นฟิลเตอร์ไงทุกคนมันไม่มีก็ไม่ได้ไหมล่ะ เริ่มเลย พี่ก้าล็อกแอคก่อนไลฟ์หรือยังคะเอ้ยลืมอ่ะ ฉันล็อกไม่ได้แล้วพอฉันมันเป็นแบบเออมันกลับไปมันล็อกไม่ได้อ่ะ แต่ฉันจะล็อก ฉันจะหาวิธีการล็อกให้ได้ ใครอยากเห็นคุณพูผู้คุณพุกยกมือขึ้น เฮ้ยเขาทำอะไรกันอีกแล้ว โอ๊ย ทำอะไรกันตลอดเวลา
เจอกันครับ
เธอเธอขอขอเขาอยากเห็นหน้าเธอเอาแค่หน้านะ
อะไรนะ
เอาแค่หน้าเขาอยากเห็นหน้าเธอเอาแค่หน้าเอาแค่หน้าวันนี้เอาแค่หน้า
เอาข้างหน้า เอาข้างหน้าไว้
เอาแค่หน้าวันนี้วันนี้ เอาแค่หน้า เอ้ยเอาผ้าห่มมาคลุมดิเอาผ้าผ้าห่มมาคลุม
อ่าเชิญค่ะ
เอาเอาเอา
เอาผ้าห่มมาคลุม
คุมเฮียด้วย
คลุมเพียด้วยเหรอเอา
อ่าครับผมครับผมเดี๋ยว ที่ผมเพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นเสื้อผ้าใช่ไหมฮะ
ใครอยากเห็นสีพึกยกมือขึ้นใครเห็นสีพึกกับนิ้วนิ้วยกมือขึ้น
เอาใช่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 
เอ้ยอย่าโดนผม อ่ะปิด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 เอากลับแล้วนะกลับกล้องนะ
แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยนั่นนั่นนั่นสิ่งนี้สิ่งนี้
หนึ่ง
ฮะ จะ spoil เหรอ
อ่ะปิดปิดแล้ว
ไม่ฉันจะปิดไว้
ไม่ spoil แล้วครับ
หนึ่งปิดปิดเห็นอยู่ตึ๊บจึ๊บจึ๊บเขาอยู่ในห้องเดียวกันฟับ
มันเห็นอยู่นะ เอ้ย
สวัสสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับ นิ่งเฮีย The Series ตอนนี้ถ่ายถึงคิวสิบเก้าแล้ว
ใช่ อันนี้คิวสิบเก้าแล้ว
ที่เราปิดนี้คือแบบว่า
ไม่อยาก spoil ชุด
ไม่อยาก spoil ชุด
เราไม่อยาก spoil เสื้อผ้า เพราะว่า
ใช
เฮ้ยเฮ้ย
่ เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร ปิดอยู่ <laughs> ปิดอยู่
ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ปิดหูด้วย
แล้วก็นักแสดงด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ผ่านมาถึงเกินครึ่งทางแล้ว
ใช่เกินไปเกินไปนิดนึงแล้วแหละหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ ใช่ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูเกื้อนด้วยนะครับผม
เป็นกำลังใจให้เฮียเหลียงด้วยครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้
อะไรอยู่ใต้ผ้าห่ม
อืม
อะไรอ่ะ
อืม
คุมหน้าขึ้นไป
เอ้ยไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้อยากให้เห็นชุดคอนไงเนาะเอ้ยชุดคอนวะ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวหลุดนะ
ยูนิฟอร์ม อ่าทีมงานเข้ามาแล้วครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ
อุ้ยอ่ะต้องไปแล้ว
เอาไปเปลี่ยนชุดนะจ๊ะบายจ้า
รู้สึกไงบ้าง happy ไหมวันนี้
สนุกครับ happy ทุกครั้งครับผม
นี่
happy เหมือนกัน
happy สิก็ซีนเมื่อกี้สบายนี่
<laughs> สหนักเลย
<laughs> โอเคไปไปไป
ไม่หนักเลยไปดีกว่าเจอกันครับผมไปไงอ่ะ
ไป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 
ไป
อ่าโอเค
ชื่นใจยัง
รีบไปเปลี่ยนชุดป่ะเอ้ยลืมไป
ไปเรียก ไปเรียกเบบี้นัทมา
เป็นไงบ้างคนดูเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ตอนนี้คนดูสองร้อยสี่สี่
จริงปะเนี่ยโอ้ my god เรายังไม่เคยไลฟ์แบบว่า
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เราดูจากหน้าดูจาก status ในเฟซบุ๊กทวิตเตอร์ <laughs> ไม่เกี่ยวจะบอกว่าทวิตเตอร์โพสต์ไปมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแบบว่านิ่งเฮียมันแบบรวมๆมวลตอนนี้ที่แบบว่า มาทำงานมันก็เครียดมันก็เหนื่อยเนาะมันก็จะฟุ้งซ่านนิดนึงนะฮะแค่นั้นแหละทุกคนไม่ต้องคิดมาก
อืม ซาบะซี
อาซาบาเซนะฮะ
ยังไงในยังไง
เขาบอกว่าอยากรู้ว่าทุกคนเป็นยังไงบ้างครับมีแบบว่ารอคอยนิ่งเฮีย กี่เต็มสิบนี่รอคอยความความอยากดูความกระหายนี่ให้กี่คะแนนครับเต็มสิบพิมพ์มาหน่อยอยากรู้นะฮะ
สู้ๆนะทุกคน
ครับ
คือตอนนี้ทุกคนแบบว่า happy เนาะสามเรามาสามทุ่มเราแบบว่า
จริงจริง
มาเอากำลังใจแหละ นี่
ใช่ก็มาเอากำลังใจกันนะครับจะจะบอกเลยว่า อ่ะทำซีรีส์มาเนี่ย location คือดีมาก แทบจะทุกคิว ก็แบบว่ามันคือความทุ่มเทของทุกคนนะครับก็อยากให้ทุกคนแบบรอดู
ไม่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 
อ่ะไม่ไม่
ไม่ คนละเรื่องกัน
คนละเรื่อง
ก็ให้ร้อยเลยนะฮะ นะต้องคุยอ่ะคุยกับก้าต่อเดี๋ยวผมไป blocking นักแสดงก่อน
ไป blocking ก่อนมา ก็ปล่อยออปชั่นไปทำงาน ใครอยากเห็นเบบี้นัทยกมือขึ้น เดี๋ยวจะใส่ผ้าคลุมแล้วค่อยนางเดินเข้ามา
ไปไหนอ่ะไปไปไหน อ๋อนางไปนั่นเดี๋ยวนางต้องถ่ายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนางต้องถ่ายเหรอซีนต่อไปใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ อดเลย อดเลย ตอนมีกี่คิว ตอนนี้น่าจะถ่ายไปประมาณสิบแปด สิบเก้าคิวประมาณนี้ น่าจะมีอีกประมาณสิบ มั้งนะสิบกว่า น่าจะประมาณอีกสิบกว่า เห็นไหมใครฟอร์ฉันก็จะได้เข้ามาอย่างรวดเร็ว เพราะฉันก็จะไปอย่างรวดเร็วเหมือนกัน
อันนี้
กุมภาได้ไหมครับ อยากดูแล้ว เนอะ คุณออนกับคุณพี่คุณท่านไปเดทกันนั่นแหละ ฉันทำงานก็คือทิ้งฉันไปเลย ไม่มีการ save live กันเกิดขึ้นนะจ๊ะทุกคน ไม่มีการ save live กันเกิดขึ้น ถ้าอยากดูก็ต้องดูสดเท่านั้นนะจ๊ะ ฉันจะไม่ save live จ้ะ นี่ตอนนี้ก็คือ option ก็คือนางไปแบบมันไปบล็อกอยู่ อยากแอบดูไหมให้ดูนิดนึง นี่นี่ option option ไป blocking อยู่จ้า เห็นไหม เออ spoil วันที่สิบแปดอีอีอะไรวะ ยังงอนนะคูก้า งอนแล้ว คูก้าน่าใส่มากฟิลเตอร์จ้ะที่รักฟิลเตอร์ เก็บเงินรอแล้วเรามาพี่ออฟเห็นไหมนางทำงานอย่างขยันขันแข็งเลยทีเดียวเชียว ภาพสวย ใช่ อันนี้คือเมื่อกี้คือหมดซีนหนึ่งใช่ปะตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนซีน ตอนนี้เปลี่ยนซีนอยู่ เปลี่ยนซีน ซึ่งการใช้เปลี่ยนซีนใช้เวลาเป็นแบบ อย่างต่ำสิบถึงสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีเลย เป็นเพราะว่า ต้องจัดไฟแบบสวยงามมากๆ ใช้การจัดไฟแบบเต็ม steam
อยากอยากให้ใครปิดไฟห้องแต่งตัวหน่อยดิ
เนาะเห็นไหมไฟไฟตรงไหนลอดเล็ดลอดออกมาแล้วทำให้ไม่สวยเขาก็จะแบบสั่งปิดเลยให้มันแบบสวยงามที่สุด acting เลิศไหมโอ้ทำไงดีอะ <laughs> บอกไงดีอะ คือ ก็ต้องให้ทุกคนเป็นคนตัดสิน
ต้อง spoil ภาพนี้ปะ ให้เก่งกันต่อว่าคืออะไร
เฮ้ยไหนนะให้ดูเหรอ นี่คืออะไรนะ spoil ท่านี้
เนี่ย
spoil เก่งที่สุดเลยออปชั่นอะ หมดซีรีส์แล้วมั้ง พี่ออฟ เขาถามว่าทำ box set หรือเปล่าคะอยากได้แล้วค่ะ
ทำครับแล้วก็จะส่งไวด้วย
<laughs> ทำแล้วจะส่งไวด้วยใช่ไหม
จะไม่มีปัญหาอะไรอีกมากมายเพราะว่าอันนี้มันคือของเรานะครับ
เพราะว่ามีทีมแล้ว เอ้ย
อ่ะหมายถึงว่ามันก็คือแบบเรา manage เราได้เรียนรู้แล้วว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างมันจะไม่ได้แบบชักช้าหรือว่ามีปัญหา
อ่าเราก็คือ มีการปรับปรุงเหมือนพิมพ์รีพายเลย
ใช่ ใช่ครับพิมพ์นี่พายครับเพราะว่าพิมพ์นี่พายขายทุกอย่างส่วน Cutie Pie จ่ายทุกอย่างครับจบ
<laughs> จ่ายเก่งจริงๆทุกคนจริงๆมันมีอันสองอันเรียกว่าน้องใช่ไหม
อืม
น้องสองตัวอย่างก็จะแบบเริ่มมีการเพียดงเพียเดอร์ไหม
อืม ก็เดี๋ยวว่ากันนะฮะมันมีน้องด้วยน้องน่ารักมากถามกล้าน่ารักไหม
น่ารัก
มีน้องขายสองตัว
แต่เธอมี spoil ลงไปแล้วปะ
เรายังเรา spoil แค่ขน อ่ะ
อ๋อ
เขาก็รู้เลยดิว่ากู spoil อะไรเพราะเขายังเดาอยู่เลยว่ามันคืออะไร
เออ <laughs>
นั่นแหละฮะก็รอดูนะครับ แม็กนัทอยู่ไหมวันนี้ตอนนี้เหลือแต่
ขนาด
เบบี้นัทนะครับ
วันนี้ไม่มีซีนแม็กสปอนเซอร์เข้าเถอะใช่เข้าเถอะ
จริง ซีรีส์ลงทุนดีขนาดนี้สปอนเซอร์ต้องมาแล้วฮะ
<laughs> ตอนนี้เป็นสปอนเซอร์เจ้าเดียวนอกนั้นเป็นสปอนเซอร์จากออปชั่นเท่านั้น
<laughs> ทุกคนต้องช่วยผมด้วยนะเดี๋ยวทำอะไรมาขายต้องอุดหนุนไปด้วยขอร้อง
คนบ้าอะไรทำเป็นสิบล้านยี่สิบล้านไอ้บ้า
ทุกคนช่วยด้วยอยากทำให้มันดีอ่ะแบบ
<laughs>
มัน เนาะมันคือผลงานอ่ะมันต้องคนต้อง คนต้องแบบว่าประทับใจนะฮะเขาก็จะดูซีรีส์เราต่อไปเรื่อยๆเราก็ต้องทำให้เขารู้สึกแบบ
ซึ่งเราอาจจะขาหักได้เราอาจจะแบบ
ไม่หักอันนี้
เราอาจจะขายบ้านอีกไหม
อันนั้นเนี่ยคิดอยู่
<laughs> ขายบ้านขายรถ
นะครับ ทุกคนก็ช่วยด้วยนะครับ แต่เราไม่ได้แบบว่าโหมันไม่ไม่แบบว่ามามาเคลมว่ามันดีอะไรขนาดนั้นแต่เราก็บอกว่าเต็มที่
แต่ก็ทำเต็มที่
เต็มที่เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้วก็มั่นใจว่าเราก็เต็มที่ที่สุดจริงๆอ่ะ
พรุ่งนี้รางวัลที่หนึ่งก็ต้องมาเถอะพรุ่งนี้หรอ
จริงผมขอได้ไหมแปดสิบสี่ล้าน
ไปสิบสี่ล้านจะทำอีกสี่เรื่องเลยอะ ไหม
อ่ะ Cutie Pie ตอนพิเศษแบบจุกๆต้องมา ถ้าถูกนะ
แล้วถูกเหรอซีซั่นสองเปิดแล้วมั้ง
เออแล้วก็แบบบ้านเนี่ยเดี๋ยวทำซีรีส์ Domundi ทุกต้องมีต้องต้องเล่นอ่ะ อืม
ต้องเล่นแล้ว
ใช่
อวยพรพี่ออฟถูกรางวัลที่หนึ่ง
จริงทุกคนทุกคนมีเลขเด็ดอ่ะ
ปัง เชื่อ
ดี เอ็ม ให้ผมได้นะครับ เลขเด็ดตอนนี้อาจจะ ง่ายกว่าสปอนเซอร์หรือเปล่า
เออจริงๆเราต้องไม่ขอไม่ขอหวยนะเราขอสปอนเซอร์ตอนเนี้ยเข้าได้เลยอะไรเข้ามาเราสามารถแบบ
เออ
reshoot นู่น
ผมสามารถถ่ายคุณได้ครับผมถ่ายแล้วก็จะถ่ายให้นะฮะถ้าสปอนเซอร์เข้าแต่ช่วงนี้เราก็เข้าใจแหละสปอนเซอร์ยากเพราะว่าเนาะสถานการณ์ใดๆต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็สปอนเซอร์เขาก็จะไม่ค่อยกล้าที่จะแบบ
สปอนเซอร์เขายังไม่กล้าลงทุนเลยเธอกล้าทำได้ไง
นั่นดิ งงตัวเองปกติทีนี้เรื่องอื่นเขาก็ลงทุนกันแบบว่าอ่ะเราพูดเราเท่าที่เรารู้เขาไม่เกินสิบอ่ะไม่เกินแปดด้วยปะ
จริง
ใช่ไหม
มันก็มีแหละมีสิบมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็มีมีแต่ว่าแบบ
แต่เราอยู่ที่ว่า
ส่วนใหญ่อ่ะ
เรา manage แบบเงินไปไว้ตรงไหนแต่ว่าของเราก็คือ
มันเรื่องของ
เออนะ ก็คือ
ภาพสี
ก็คือเกินไปแล้วก็คือเลยเถิดไปเยอะแล้ว
location เลยเถิด แต่ก็ feedback คนชมเรื่องภาพเราก็ดีใจนะมันเป็นสิ่งที่เราแบบ concentrate อะ
ใช่ใช่ คือนิดเดียวก็ไม่ได้
ยังไม่ได้จริง
เนาะแล้วก็จะนั่งวนๆกันอยู่ตรงนี้แหละทุกคน
ๆครับ
เหนื่อยแต่ต้องยอม
ใช่ ใช่
เราพร้อมที่จะเดินต่อทำไม
ต้องไปแล้วครูก้าต้องทำหน้าที่แล้วครับ
ฉันต้องร้องไห้เหรอ
ไม่มันเป็นซีนที่ต้องใช้คุณครับ
ต้องใช้ฉันเหรอ
ใช่ โอเค
อ่ะเธอเธอจะปิดเธอก็ปิดนะ
อ่าผมไลฟ์ต่อเหรอ
เดี๋ยวก็ดู
อ่าโอเคครับ
เมื่อกี้ฉันแอบถ่ายเธอในมอนิเตอร์
แรงมากสปอนเซอร์เข้านี่เฮียด่วนใช่ครับตอนนี้ครูก้าไปทำหน้าที่นี่ continue เราคัดหน้าตามาด้วยนึกว่านึกว่าแบบ บี เอ็น เค นะฮะ <laughs> จริงๆรอแคปรูปแต่ผมปล่อยเยอะเกินไปแล้วทุกคนจริงๆผมก็ต้องแบบระงับบ้างนะ รู้ตัวเลยว่าต้องระงับบ้างนะฮะเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นกันนะครับ จะคอยติดตามค่ะมีคนรอดูอยู่ทุกอย่างดีอช spoil วันที่สิบแปดเลยจ้า รอดูดีกว่านะครับวันที่สิบแปดเราจะไม่ spoil นะครับเดี๋ยวทุกคนก็จะรู้แหละว่ามันคืออะไรแต่ว่าเป็น เป็นเซอร์ไพรส์ทุกคน
ซีเพิร์คุมไว้ก่อน
โอเค
ทำอะไร
งั้นแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอทำงานก่อนนะครับ
นี่เธอบางทีดราม่ามันเยอะเกินไปแล้วนะฉันเหนื่อยนะ